ตอนที่อยู่ในห้องผ่าตัดอะค่ะซันก็แอบกังวลเนาะว่าแบบตอนผ่าตัดอะมันจะมีอะไรเกิดขึ้นเกี่ยวกับลูกบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คุณแม่ผ่าคลอดแบบบล็อกหลังใช่ไหมคะวิธีการ
ใช่ค่ะ
อืม
ผ่าคลอดบล็อกหลังคืออาจารย์ที่บล็อกหลังอะแกแบบพูดจาดีแล้วก็แบบดูแลเราดีมากอะตึงๆหน่อยนะคะคุณแม่คุณแม่รีแลกซ์นะคะไม่ต้องกังวลเนาะอืมเดี๋ยวลูกก็ใกล้จะออกมาแล้วแค่แบบมดกัดตัวนิดเดียวเองอะไรอย่างเงี้ย
นั่งรอแรกๆก็กังวลความปลอดภัยทั้งคุณแม่และก็ตัวลูกด้วยนะครับว่าจะปลอดภัยหรือเปล่า
อืม อยู่ข้างนอกก็ตื่นเต้นใช่ไหม
ตื่นเต้นครับถ้าอยู่แบบ <laughs> เออบอกไม่ถูกเหงื่อก็ <laughs> แต่พอลูกออกมาอย่างเงี้ยก็สบายใจครับ
คลอดออกมาแล้วก็คือความรู้สึกนั้นอะมันแบบมันบอกไม่ถูกอะอยู่ดีน้ำตามันก็ไหลเนาะพอเวลาได้ยินเสียงลูกอะอืม
อืม ส่วนคุณพ่อนี้ยังกังวลอยู่ว่าลูกออกมานี่คือร่างกายปกติไหมเออมีภาวะแทรกซ้อนอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ย
อืม
อ่าแต่พอหมอเช็คออกซิเจนอะไรเรียบร้อยก็คือความดันน้องปกติทุกอย่างก็รู้สึกว่าสบายใจครับอืม
อืม
ยิ่งหมอบอกว่าโอ้โหร้องเก่งด้วย <laughs> ก็
อืม
ก็สบายใจครับ
เขาเสียงดังตั้งแต่อยู่ในห้องคลอดแล้วค่ะร้องแบบร้องเยอะมากเนาะอืม
เสียงดัง ใช่
อ๋อต้องเป็นแม่สิคะแม่อุ้มท้องมาตั้งเก้าเดือนเนาะ
<laughs> อะไรแล้ว
<laughs> คุณพ่อยังไม่รู้นะตอนแรกว่าแบบจะชื่อเล่นชื่ออะไรก็เลยบอกชื่ออันอันสิคุณพ่อก็แบบเฉยๆเนาะคิดว่าแบบเฮ้ยพูดเล่นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือเอาจริงๆเราก็อยากได้เด็กผู้หญิงเนาะเพราะเราลุ้นเด็กผู้หญิงมากแต่แบบได้น้องเป็นน้องผู้ชายเราก็เออน้องผู้ชายชื่ออันนั้นก็ไม่แปลกนะเอออะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
เป็นชื่อเล่นนะคะแต่ว่าชื่อจริงจะเขาจะชื่ออินซอฟอินซอฟจะแปลว่าความยุติธรรมเนาะ
ครับ
อันนี้คือคุณพ่อเป็นคนตั้งฝากท้องกับอาจารย์สุขสันต์คืออาจารย์สุขสันต์นะคะจะแบบจะให้คำแนะนำดีมากเลยเนาะจน
ดูแลดีครับ
ตั้งแต่ท้องจนผ่าคลอดอาจารย์แกจะมามาดูเราทุกวันเลยเนาะให้คำแนะนำเกี่ยวกับการดูแลแผลเนาะ
อืม อืม
อืม
ดูเช็คความสมบูรณ์ว่ามีอะไรที่หมอสงสัยมีความผิดปกติไหมนะครับตำแหน่งของรกน้ำคร่ำแล้วก็อวัยวะของคุณแม่มดลูกปีกมดลูกสองข้าง
อืม
ก็ตรวจดูก็หมอไม่พบความสงสัยอะไรนะครับการเติบโตเขาตอนนี้น้ำหนักตัวเขาก็ขึ้นมาปกติดีประมาณสักสามร้อยเจ็ดสิบกรัมนะ
แกน่ารักทั้งคุณหมอฝากครรภ์คุณหมอทำคลอดดูแลดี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 ทุกขั้นตอนเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพักฟื้นเนาะอืม
อืม ไว้ใจได้เลยครับ
ใช่ฝากโรงพยาบาลรวมใจรักเป็นโรงพยาบาลหนึ่งสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่กำลังคิดที่จะฝากครรภ์หรือว่ามาทำคลอดฉันก็แนะนำเป็นโรงพยาบาลรวมใจรักเนาะเพราะว่า
อืม
โรงพยาบาลรวมใจรักก็เป็นโรงพยาบาลหนึ่งที่ให้การบริการที่ดีมากเลยค่ะ